ไม่ได้เว้ยแต่รูปธรรมดาซูมได้
กากสัตว์
นี่คือแฮมนะครับท่านผู้ชม
มันเอาลงไม่ได้หรอ
มนุษย์พันธุ์ทดลองครับ
เย็ด
ความสามารถและความฉลาดยังไม่รู้แน่ชัด
เรา
เรากำลังประเมินอยู่
ความสามารถของสัตว์ทดลอง
โอ้โหครับ
ชนิดที่สามสิบหก
เฮ้ยเผลอๆอ่ะเสาเสามันจะ
ใกล้เคียงลิงครับ ใกล้เคียงลิงครับ
หักลงมา
ชนิดที่สามสิบหกใช่ป่ะ
นี่เป็นผลว่า
เฮ้ย
เย็ดแม่
การใส่ยีนลิงลิงลงไปเยอะจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านกายภาพครับ
แต่ก็มีมี
แต่เกิดผลเสียทางด้านจิตใจครับ
ผลเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่ความฉลาดต่ำกว่าคนปกติสามเท่าครับ
ไอ้เหี้ยคนอยู่เต็มเลยอ่ะ
บ้าเลยครับ อดอะตัวนี้เราอดอาหารมาสามวันครับเกิดอาการค้างอย่างที่เห็น ตอนนี้ทีมงานกำลังเข้าไปให้อาหารครับ ดูซิจะลงมาหรือเปล่า
ฮัลโหล โรงเรียน
เอาเห็นเออนี่ให้อาหารแล้วครับ
อยู่โรงเรียน
ให้อาหารแล้ว
รู้สึกว่าเขาจะมีความไม่อยากอาหาร
อยู่โรงเรียน
คงคายอาหารเยอะไป
ต่อต้านครับต่อต้านแล้วกำลัง
เดี๋ยวไป
ก้าวร้าวก้าวร้าว
พลาดแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวไว้ดูแค่นี้นะ
อุปนิสัยก้าวร้าวครับ ลงไม่ได้ครับ
เออ
แสดงเห็นว่าเด่นทางปัญญาแต่ด้อยเอ้ยเด่นทางกายภาพแต่ด้อยทางปัญญาครับ
ทั้งที่ขึ้นมันยากกว่าลงครับแต่เขากลับลงไม่ได้
ไอ้สัตว์สัตว์ ไอ้เหี้ยสัตว์ทดลองนี่ทิ้งนี่
เฮ้ยใครไปจี้ตูดแม่งดิ
น่าไป
เดี๋ยวแม่งก็เดินมา
เฮ้ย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 ไม่ทันละ
โอ้
เออขานง่ายสั่งเวอร์ชันใหม่
เรากำลัง
อันเก่าก็ขาดง่าย
เรากำลังใกล้ชิดกับสัตว์ทดลองมากยิ่งขึ้น
นะฮะ
นี่ครับชมหน้าอย่างนี้
นี่ครับชมหน้าทีมงาน
มนุษย์ทดลองคนต่อไป
คือเรา
ใส่
นัมเบอร์สามสิบเจ็ด ใส่ดีลิงมากกว่าปกติ
ใส่ไม่ใส่
มากกว่ามากกว่าสามสิบหกถึงสิบเท่า
ใส่สเตียรอยด์เข้าไปด้วย
เพิ่มความแข็งแกร่งด้านกายภาพเข้าไปอีก
ถ้าการทหารให้งบวิจัยตัวนี้มาครับเขาบอกว่าจะเป็นอาวุธสงครามชั้นยอด
แต่คงผิดหวังอะครับ
ไม่มีปัญญาในการถือปืน มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันเบอร์สามนะหรือสี่วะ